ไปไม่จำคีย์การ์ดแล้วก็คีย์การ์ด
ไปชั้นไหนครับวันนี้
ไปที่ชั้น 5ล้างมือให้เรียบร้อย ที่นี่มีกี่ชั้น มีกี่ชั้น
8มั้ง
เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกก็ต้องตื่นเต้น ที่นี่เขาใช้ลิฟต์ยี่ห้อ Triple A เอ้ย Triple J
วันนี้เรามา
วันนี้จะพามาชม ห้องพัก B2 สาขาศรีราชา ที่พักหลักร้อย วันนี้ใช้เราเที่ยวด้วยกัน จาก 700 เหลือ 420
ไปดูกันว่าห้องจะเป็นยังไงเนาะในราคานี้
ราคานี้คือราคาไหน
ตอนนี้เราอยู่ชั้น
อุ้ยสวยนะ
5
สวยนะ
ภาพวาดเสมือนจริง
ราคาสวย เราเลขที่ออกคือ 5004 เพราะฉะนั้นเราต้องไปทางขวา
เลี้ยวขวา
เจออะไร
เจอเลย
พวกนี้นะ
วันนี้
เข้าไปเลย เข้ามาก็ เสียบ
เสียบคีย์การ์ด
คีย์การ์ดไฟมา
ไฟมาแอร์มาไหม
แอร์มาไหม
ไม่มา
ถอดรองเท้าก่อน
แอร์ไม่มานะจ๊ะ
แอร์มาไหม
ต้องเปิด รีโมท
เดี๋ยวเปิดไฟให้ สดๆเลยอ่ะบดไม่มี
มาดูกันว่าห้องประมาณนี้
มา
นะครับมีอะไรบ้าง
เปิดประตูเข้ามาก็เจอเตียงเลย ไซส์ใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็มีตู้มีผ้าให้2ชุด มีนี่ไหมสมบัติไม่มีอะไร ก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เป็นวิว
เครื่องแป้ง เป็นวิ
เป็นวิว
วก็จะมองเห็นภูเขานะครับ
อันนี้มันเป็นโซนอยู่ในเมือง B2 ศรีราชาเนี่ยเป็นโซนอยู่ในเมือง ก็มีเนี่ย มีทีวีมีโซฟา มีเตียงแล้วเสร็จแล้วเข้ามาข้างในเนี่ย
มีทีวี
เหมือนอยู่บ้านเลยอ่ะ
เนาะ มีทีวีมีโซฟา
คือเนี่ย
มีน้ำให้
เนี่ย
โอ้ ดีจังมีตู้เย็น
มีตู้เย็นมีกาแฟให้ มีน้ำ
มีกาน้ำร้อน
มีกระติกมี
<coughs> เปิดตู้เย็นดูมีอะไรบ้าง
ในตู้เย็นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเนาะ
นี่ใครก็มาลืม cotton bud เอาไว้
<laughs>
ไม่มีอะไร
ไม่มีครกไม่มีสากนะ
คือเหมือนเป็น
<laughs> ข้างล่างนะ
มันเหมือน service apartment ไม่มี
มีอะไรไหมไม่มีเนาะ
แต่คอยดูห้องน้ำ
ฝั่งนู้นนะเปิดดูสิมีอะไรบ้าง โอ้มีระเบียงนะครับระเบียง
เป็นระเบียง เป็นระเบียง
เดี๋ยวให้เปิดออกไปดู
เหมือนคอนโดย่อยๆอ่ะ เข้าไปดูอ่าง เอาผ้าไปอย่าเอาผ้าไปเข้ามาเช็ดหน้านะ
<laughs> ก็จะมี นะครับสบู่แล้วก็แชมพู นะ แล้วก็มีผ้ามีหมวกใส่ อ่าง มีอ่างล้างมือ มีน้ำเย็นน้ำร้อนไหมเช็คดูก่อน ทางขวาน่าจะเป็นน้ำร้อน ไม่มี นะครับ ปึ๊บ จะมีอ่างอาบน้ำนะ ก็ถือว่า โอเคอยู่ ฝักบัวมันต่ำไปหรือเปล่านะ ฝักบัวต่ำไปหรือเปล่า
อะไรนะ
ฝักบัวต่ำไปหรือเปล่าไม่รู้
ก็มันง่ายจะหงายได้แหละ อ่ะ ผ้าเช็ดตีน เร็วเข้า
Welcome to Thailand
ผ้าเช็ดตีนที่นี่เขาไม่ขาวนะ แล้วเขาจะมีเครื่อง ให้มี cotton bud มี shower cap มีสบู่มี ประมาณนี้
ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ข้างล่างนู้น
มันเหมือน มันเหมือนคอนโดห้องย่อมย่อมในกรุงเทพอ่ะ
อืม
มันเป็นทรงเหมือน service apartment
service apartment เนาะ
คือถ้ามา ก็คือสะดวกอ่ะ
สะดวกสบาย
ก็คือตามนี้
ตามนี้ ก็จะมี
ห้องขนาดเท่าไหร่ไม่รู้
ก็ประมาณ 25-26 ตารางเมตรเอาเปิดทีวีทีแวดดูที่มีอะไรมั่ง
มาถึงก็ใช้เมียให้ทำนู่นทำนี่ เหมือนเดิม โทรศัพท์มีปัญหาอะไรก็กดศูนย์
มี Wi-Fi ให้ไหมเมื่อกี้
Wi-Fi มีให้อยู่ในใบ
รับรอง
ทางโน้นจะเปิดข้าง
นี่ก็เป็น ตู้นะที่วางของ นี่ก็จะเป็น เราต้องดูไว้นะว่าบันไดหนีไฟออกไปเลี้ยวซ้ายนะวิ่งไปซ้ายสุด อันนี้ก็จะเป็นระเบียบ ข้อบังคับของที่นี่
ส่วนมากที่ไปพักก็คือเขาห้ามสูบบุหรี่
อืม
ห้ามทุเรียนห้ามอะไรที่มันกลิ่นเหม็น
อืม
แล้วก็ เนี่ยเขาก็เขียนป้ายไว้แล้วว่าห้ามสูบบุหรี่ถ้าไอ้นี่เขาปรับ 5,000 บาทเลย
อืม
เนี่ยเจอแล้วน้ำ2 ขวด เป็นน้ำของ
แช่
B2
แช่เย็นไว้ ก็โอเคนะก็ถือว่าใหญ่อยู่อะ
ถือว่าเป็นห้องที่โอเคเลย
ในราคาประมาณนี้
ถ้าเป็นราคาเต็มก็คือ700 บาทแต่ถ้า
อืม
Agoda ก็อีกราคาหนึ่ง แต่ที่เรามาก็คือเราจองเราเที่ยวด้วยกันมา
อืม
เราเที่ยวด้วยกันก็คือ ได้ลด 40%
อืม
แล้วเดี๋ยวเราได้คูปองอาหาร
อืม
เอา600ไปใช้
ตอนเช้าเหรอ
ไม่เป็นคูปองที่เราไปใช้รถในร้านอาหารที่เขารับ
อืม
เราเที่ยวด้วยกันน่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปใช้ได้เดี๋ยวรวมคลิปกันไปเลยทีเดียวก็ได้แล้วแต่
อืม
ถ้าจะเอาเป็น
อืม
B2 อย่างเดียวก็คือถ้าเกิดใครมาศรีราชา อยากจะมาพักก็ทำแบบ เขาเรียกอะไรอะแบบ service
อืม
apartment อย่างเงี้ยก็แนะนำ B2 ศรีราชา
ปึ๊บ